กองทัพเรือได้ฝึกปฏิบัติการทางเรือเพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ รวมทั้งทดสอบขีดความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ การฝึกภาคสนามทางทะเลของกองทัพเรือในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือ ตรวจเยี่ยมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่เข้าร่วมการฝึก พร้อมทั้งสังเกตการฝึกที่ค่ายจุฬาภรณ์ กรมทหารราบที่สาม กองพลนาวิกโยธิน โดยบัญชาการนาวิกโยธิน โดยได้สมมุติสถานการณ์ให้มีภัยคุกคาม การวางแผนเผชิญสถานการณ์วิกฤต รวมทั้งทดสอบขีดความสามารถในการปฏิบัติต่างๆ ทั้งการซ่อมบำรุง การขนส่ง และการบริการทางการแพทย์ กองทัพเรือได้ทำการฝึกทุกปี ซึ่งการฝึกภาคสนามทางทะเล ได้ขยายเวลาการฝึก เพราะว่าต้องการให้กำลังพลมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น โดยการใช้แผนเผชิญภัยคุกคามที่นำไปสู่สถานการณ์วิกฤต ที่ไม่รู้สถานการณ์ล่วงหน้า เพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยด้านความมั่นคงในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับการฝึกภาคสนามทางทะเลที่บริเวณชายหาดตำบลบ้านทอน ได้สมมุติสถานการณ์ว่ามีความขัดแย้งเกี่ยวกับแหล่งผลประโยชน์ทางทะเลบนพื้นที่ทับซ้อน และได้หารือข้อยุติด้วยการเจรจาทางการทูต แต่ไม่เป็นผล จึงมีการใช้กำลังยิงต่อต้านการยกพลขึ้นบก ด้วยการฝึกเน้นบูรณาการ การปฏิบัติการทางทหารทางเรือสาขาต่างๆ ของส่วนกำลังรบ การสนับสนุนของส่วนอื่นๆ มาทำการฝึกภายใต้สถานการณ์เดียวกัน ใช้ทรัพยากรร่วมกันระหว่างวันที่ สาม มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อทดสอบกระบวนการวางแผนทางทหารของหน่วยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องตามแผนป้องกันประเทศ